สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ วันนี้ลูกค้าเอา MSX ตัว All New นะครับ สองพันสิบหก นะครับ มาติดสัญญาณกันขโมยแบบ two way เลยนะครับ ติดของร้านวุฒิสตันนะครับ รีโมทแบบนี้นะครับ กดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ ยืนยันการล็อกเวลาใครมาเล่นรถมาขยับรถนะครับ มันจะส่งสัญญาณมาที่ตัวรีโมทเป็นรูปค้อนหนึ่งอันนะครับ แต่ถ้าใครมาขยับครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราอยู่ก็กดปลดล็อกหรือกดล็อกก็ได้นะครับ ถ้ากดล็อกแล้วมันยังดังขึ้นมาอีกก็ให้รีบลงมาดูรถนะครับเผื่อบางทีโจรกำลังพยายามจะงัดแงะรถเรานะครับ หรือบางทีเขาขยับรถเรานานไปนะครับ ส่วนตัวที่สองนี่คือการปลดล็อกนะครับ ก็คือ cancel ทุกอย่างใช้กุญแจใช้อะไรสตาร์ทรถได้ปกตินะครับ ส่วนตัวที่สามนี่คือการสตาร์ทนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ กุญแจออกแล้วนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทได้ในที่โล่งนะครับ สามร้อย เมตรเลยนะครับ two way ตัวนี้นะครับ กดอ่าสองครั้งนะครับกับตัวที่สาม หนึ่ง สอง ติดนะครับ เวลาเราจะดับก็แค่กดตัวที่สองนะครับ ตัวปลดล็อกนะครับ รถก็ดับนะครับ ส่วนตัวที่สี่นี่คือการค้นหารถนะครับ เวลาเราไปจอดในห้าง จอดอ่าที่ลานจอดรถกว้างๆแล้วหารถไม่เจอนะครับ รถมันเยอะ กดตัวนี้แช่นะครับ ตัวที่สี่ รถจะส่งเสียงร้องทันทีนะครับ พอเราหารถเจอเราก็กดแช่อีกครั้งหนึ่งมันก็จะดับไปนะครับ แต่ถ้าเราหารถไม่เจอภายใน ยี่สิบ วิมันจะดับไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนวิธีการป้องกันนะครับ กดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ เวลาใครใช้กุญแจผีหรือโจรนะครับใช้กุญแจผีมาแทงนะครับ เข้าตรงเบ้ากุญแจนี้ อ่า มันจะเตือนก่อนนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ on ขึ้นมาปุ๊บ ตัดระบบนะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ สตาร์ทไม่ติด ต้องกดปลดล็อกเท่านั้นนะครับ รถถึงจะกลับมาสตาร์ทได้นะครับ กรณีการล็อกเสียงนะครับ ก็คือกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเลื่อนลงมาเป็น อ่า เดี๋ยวนะครับ ผมลืมยังไม่ได้ปิดกุญแจ กดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการล็อกเสียง กดอีกครั้งหนึ่งล็อกแบบปิดเสียงนะครับ มันจะเป็นตัวลำโพงล็อกลงมาข้างล่างนะครับ เวลาใครมาเล่นรถนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ที่ตัวรถนะครับ มีแต่ไฟนะครับ แต่ที่มันดังมันดังอยู่ที่ตัวรีโมทนี้นะครับ เป็นรูปค้อนหนึ่ง ถ้าเกิดใครมาเล่นครั้งที่สองขยับครั้งที่สองนะครับ มันจะมีเสียงอ่าค้อนขึ้นมาสองอันนะครับ เคาะที่ตัวรีโมทนะครับ สองครั้งนั่นหมายถึงว่าคนมาขยับรถเราสองครั้งแล้วนะครับ นานไปนะให้เรากดล็อกนะครับ ถ้ามันเงียบก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันดังขึ้นมาอีกก็ให้รีบมาดูรถทันทีเลยนะครับ ส่วนการล็อกปิดเสียงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เวลาใครใช้กุญแจผีแทงบิดเป็นสวิตช์ on ขึ้นมาปุ๊บ มันจะส่งสัญญาณมาเป็นรูปไฟหน้าติดนะครับ แล้วก็ไฟท้ายติดนะครับ แล้วระบบรถก็ตัดไม่สามารถสตาร์ทติดได้ครับ ตัดระบบทุกอย่างนะครับ กรณีเราลืมล็อกก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ โจรใช้กุญแจผีแทงบิดสวิตช์ on แล้วสตาร์ทรถเรานะครับ เราเห็นมันขี่รถผ่านหน้าไปเป็นรถเราแน่นอนนะครับ กดตัวล็อกได้เลยครับหนึ่งอ่าตัวที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้ง รถจะดับทันทีครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทติดได้ครับ ตัดระบบทันที สังเกตผมกดกดล็อกนะครับ หน้าจอมันจะส่งสัญญาณกลับมาเพื่อให้รถสามารถสั่งสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะสตาร์ทที่รีโมทหรือสตาร์ทที่กุญแจก็สามารถดับที่ตัวรีโมทได้นะครับ จะสั่งดับแบบสตาร์ทไม่ติดหรือสั่งดับเฉยๆแล้วให้สตาร์ทติดได้ก็ได้นะครับ สามารถทำได้นะครับ แล้วการทำงานการสั่งความสั่นสถิตมีระดับถึงห้าระดับนะครับ วิธีการทำนะครับ คือกดตัวแรกนะครับ แช่ไว้ แช่ไว้เลยนะครับ จนกว่าไฟเลี้ยวจะติดค้างอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัวที่สามนะครับ อันนี้คือระดับหนึ่งนะครับ กดอีกทีหนึ่งนี่ระดับสองกดอีกทีหนึ่งระดับสามกดอีกทีหนึ่งระดับสี่กดล็อกตัวแรกนะครับ อันนี้คือการล็อกระดับสี่นะครับ เพราะว่าถ้าระดับห้ามันเบาไปนะครับสิบล้อหกล้อวิ่งผ่านมาร้องหมดแล้วครับ แต่ถ้าระดับสี่คือฝนตกฟ้าร้องมันไม่ร้องแต่คนมานั่งมาขยับมันมันถึงจะร้องนะครับ ถ้าระดับสองมันก็จะหนักขึ้นไปอีก ระดับหนึ่งก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับ ตามระดับของมันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ